สื่อมวลชนที่เคารพครับ ในช่วงที่ผ่านมา ได้เกิดเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ หลายเหตุการณ์ด้วยกัน โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อความรู้สึก ของพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ และความรู้สึกของเจ้าที่ทุกภาคส่วน ก็คือการที่คนร้าย ได้มีการลอบวางระเบิดแบบแสวงเครื่อง ซึ่งเป็นเหตุให้คุณครูโรงเรียนพิทักษ์วิทยากุมุง ได้เสียชีวิต ไปจำนวน2ท่าน และได้รับบาดเจ็บสาหัสอีก1ท่าน นอกจากนี้ในส่วนของทางเจ้าที่ตำรวจ ได้รับบาดเจ็บด้วยจำนวน2นาย นะซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อวานนี้ ก็มีลักษณะคล้ายๆกับหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมา หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ทางกลุ่มผู้ก่อเหตุ ก็พยายามที่จะสร้างข่าว ปล่อยข่าวว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่เป็นเหตุให้คุณครูมุสลิมต้องเสียชีวิต ซึ่งต่อกรณีดังกล่าวนะครับผมขออนุญาตเรียนชี้แจง ให้กับพี่น้องสื่อมวลชนทราบดังนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ <coughs> นับว่าเป็นความสูญเสีย ครั้งใหญ่หลวงอีกครั้งหนึ่งของพวกเราทุกคน ซึ่งคุณครูของเราถูกทำร้าย เป็นเหตุให้ต้องเสียชีวิตและบาดเจ็บดังกล่าว และซึ่งผู้บัญชาทุกระดับตั้งแต่พระท่านนายกรัฐมนตรีผู้บัญชาการทหารบกท่านแม่ทัพ ได้แสดงความเสียใจอย่างยิ่ง ต่อความสูญเสียดังกล่าวและเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่อยากจะให้เกิดขึ้น สำหรับกรณีที่ทางกลุ่มคนร้ายเขาพยายามที่จะสร้างข่าว ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจ จนเป็นเหตุให้ครูเสียชีวิตผมขออนุญาตเรียนชี้แจงว่า ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะแนะ ได้ชันสูตรศพ และได้มีการ แจ้งผลการเอ็กซเรย์ สาเหตุการตายของคุณครูทั้งสองท่าน เกิดจาก สะเก็ดระเบิด เป็นเหล็กเส้นตัดสั้น ขนาดประมาณ1 คูณ 5 เซนติเมตร ไปฝังในศีรษะ และร่างกายของคุณครูหลายชิ้น โดยไม่มีร่องรอยของ กระสุน แม้แต่นัดเดียว นะครับเพราะฉะนั้นต่อกรณีดังกล่าวผมขออนุญาตเรียนชี้แจงเพื่อ ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันก็เหมือนกับทุกๆเหตุการณ์ที่ผ่านมา ที่คนร้ายพยายามที่จะสร้างสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายเลียนแบบทางเจ้าที่รัฐ และก็เหตุการณ์ที่ระเบิดคุณครูเมื่อวาน ก็ยังพยายามที่จะใส่ร้ายว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ ซึ่งหลังจากนี้ไปนะครับทางกองในการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า เราก็ยังคงดำรงความมุ่งหมายในเรื่องของ มาตรการที่ได้กำหนดไว้ ในช่วงเดือนรอมฎอนในช่วงเดือนรอมฎอนอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการ วางระบบในการรักษาความปลอดภัย เพื่อให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้มีความสบายใจ แล้วก็สามารถที่จะประกอบศาสนกิจทั้งของพี่น้อง ไทยมุสลิมและพี่น้องไทยพุทธได้อย่างมีความสุข ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ มีความจำเป็นและสำคัญ ทางเจ้าหน้าที่พร้อมที่จะ บังคับใช้กฎหมายและพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้กับคนที่กระทำความผิดที่หลบหนีอยู่ ให้เข้ามารายงานตัวแสดงตนกับทางเจ้าที่ เราก็พร้อมที่จะ ดูแลในเรื่องของกระบวนการต่างๆตามกฎหมาย แต่สำหรับคนที่กระทำความผิด และไปก่อเหตุซ้ำ และขัดขืนการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ เราทุกคนก็จะต้องมีความจำเป็นในการบังคับใช้กฎหมาย สิ่งที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านได้ฝากกำชับเน้นย้ำ กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่มาโดยตลอด ในเรื่องแรกก็คือขอบคุณ การทุ่มเทและเสียสละในการปฏิบัติงานของเจ้าที่ทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นพลเรือนตำรวจทหาร รวมทั้งภาคประชาชน นอกจากนี้ท่านยังได้เน้นย้ำในเรื่องของ ขอให้พวกเราทุกคนได้ใช้ความอดทนอดกลั้น ไม่ใช้ความรุนแรง ในการแก้ปัญหา แต่จะแก้ปัญหาบนพื้นฐานของหลักกฎหมาย ภายใต้หลักนิติธรรม สันติธรรม ตามแนวทางสันติวิธี นะครับเพื่อ ให้สถานการณ์ในพื้นที่คลี่คลาย ตามแนวทางที่ทุกคนต้องการ และสุดท้ายนี้ อยากจะเรียกร้องให้ทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรพัฒนาเอกชนหรือ NGO กลุ่มเครือข่ายต่างๆที่เคลื่อนไหวเรียกร้อง หาความเป็นธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และนอกพื้นที่ ขอให้ได้ร่วมกันประณามการกระทำอย่างโหดเหี้ยม และไร้มนุษยธรรมดังกล่าว และในส่วนของกองในการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ท่านแม่ทัพได้มีการสั่งการกำชับเน้นย้ำ ให้หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส และหน่วยที่เกี่ยวข้อง ได้เร่งรัดในการรวบรวมพยานหลักฐาน ที่คนร้ายได้ก่อเหตุเมื่อวานนี้เพื่อที่จะนำมาใช้เป็นหลักฐาน ในการติดตามคนร้าย ที่ก่อเหตุ มาลงโทษตามกระบวนการทางกฎหมายให้เร็วที่สุดครับ